โอ้ยดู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 แต่งตัวจัดตะมุตะมิมากเลยอ่ะ
อยู่บ้านก็ต้องสวยนะคะ
อืม
เข้าสู่โหมดคุณแม่อย่างเต็มตัวแล้วสำหรับคุณแม่ป้ายแดงตู่ปิยวดี ที่เพิ่งคลอดลูกสาวคนแรกน้องเหมียวหมี่ สาวน้อยที่มาเติมเต็มความรัก ความอบอุ่นให้คู่คุณตู่และคุณมาวินให้สมบูรณ์แบบมากขึ้นไปอีกค่ะ และลูกสาวก็น่ารัก เป็นขวัญใจแฟนๆทั่วทั้งโซเชียล โดยล่าสุดค่ะทางคุณตู่ปิยวดีก็ได้มาอัปเดตหลังจากที่ได้คลอดลูกน้อยมา สิบ วัน และคุณแม่น้ำนมเริ่มมาเยอะแล้ว งานนี้ทำเอาน้ำตาแม่ไหลตามน้ำนมไปด้วยเลยด้วยความดีใจค่ะ โดยคุณตู่ก็ได้เขียนเล่าเรื่องราวเอาไว้ว่า อัปเดตชีวิตหมี่มีครบ สิบ วัน ชีวิตสามเหลี่ยมมันเป็นแบบนี้นี่เอง วงเล็บรูปสุดท้ายน้ำนมเริ่มมาเยอะ ตอนนี้เริ่มส่องหาตู้แช่นมแล้วหมี่มีไม่ได้หาข้อมูลเผื่อไว้เลย เพราะไม่อยากคาดหวังมากเกินไป กลัวตัวเองจะเครียด แล้วทำให้น้ำนมยิ่งไม่มา พยายามชิวๆ ถ้าน้ำนมมาก็ดีใจมาก ไม่มาเดี๋ยวว่ากันอีกที แต่ก็บำรุงเผื่อไว้ เพราะในใจก็แอบหวังอยู่ลึกๆ ความเป็นแม่ เมื่อวานเย็นให้เข้าเต้าข้างหนึ่งไปได้สัก
ให้
ห้า นาทีก็รู้สึกว่าอะไรเปียกๆ สรุปคือน้ำนมอีกข้างไหลไปด้วย และที่ไหลตามก็คือน้ำตาแม่ ดีใจอย่างบอกไม่ถูก หมี่มีเชื่อว่าแม่ทุกคนเข้าใจอารมณ์นี้ ตอนนี้ปั๊มได้รอบละ สองออน ไม่นับรวมที่เข้าเต้า ปะปีเตรียมยกตู้แช่นมเข้าบ้านได้เลยค่ะ ฝากแม่ๆแนะนำด้วยนะคะ
สะอึกใช่ไหมคะ เออสะอึกสะอึกแปลว่าอิ่มมาก อิ่มนมมากถึงได้สะอึก ใช่ไหมคะป้าหมอบอกมา อิ่มฝุดๆไปเลย
เหมียวหมี่คือสดใสมากนะแต่แม่นี่คือ
เออโอ้ยแม่แม่ก็สวยหน้าสดแม่ก็สวยเดี๋ยวจะทำเมนูบำรุงน้ำนมให้แม่หน่อยดีกว่าวันเนี้ยแกงเลียงสิครั
เมนูอะไรคะ อ่าเราต้องกินแกงเลียงใช่ไหม
บ ใช่ใช่ใช่นี่เลยแกงเลียงของเรา
บอกส่วนผสมก่อนอ่ะ
เครื่องต่างๆ อันดับแรกคือเป็นพริกแกงแกงเลียงนะฮะส่วนผสมหลักคือกะปิเราใช้กะปิระนองอย่างดีซึ่งไม่เค็มและเป็นเกรดดีมากอร่อยมากกินเปล่าๆอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย
ได้เลยเหรอ
ไม่เค็มเลยได้เลย กุ้งบำรุงน้ำนมให้คุณแม่ น้ำแกงเลียงหอมๆเลยความนุ่มความนิ่ม
ชอบกินบวบนิ่ม
อ่าชิมดูเป็นไง อื้อหือ อร่อยไหม
อืม
ดีเนาะ โอ้โห
ดีมาก
บำรุงคุณแม่
อืม
นี่ฟักทองฟักทอง
ฟักทองนิ่มอ่ะ
กินเยอะๆบำรุงน้ำนม
โอ้โห นิ่มจริง
อืม เมียชอบก็ดีใจ
ทำ ทำเองมันก็มันก็แบบกำหนดความนิ่ม
ถูก
ได้เนาะ
กินแบบไหนใส่แบบนั้น ชอบรสชาติไหนปรุงแบบนั้น
แล้วแบบปีล่ะ
อื้อหือเห็ดเห็ดชอบเห็ด
กินไปครึ่งชามแล้ว
อร่อยมากเลยเออ อร่อยมาก เมนูเรียกน้ำนม ลุยครับ
เธอจะมีไหมน้ำนม
อืม ยอดมาก รักเมียรักลูก
ดีนะที่พูดถึงเมียก่อน
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ